สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Aries Manifest EP 2 นะคะ วันนี้นะคะ Aries ก็จะมานำเสนอนะคะอีกแล้วนะคะ เป็นคำถามที่ทุกคนถามบ่อยมากเลยนะคะ เวลาที่จะมาทำผ่าตัดนะคะว่าทำไมต้องมีการล้างเล็บก่อนให้ยาระงับความรู้สึกค่ะ ค่ะเหตุผลหลักนะคะที่ก่อนทำผ่าตัดเนี่ยเราจะมีหนึ่งข้อสำคัญที่จะให้คนไข้ทำนะคะ นั่นก็คือการที่คนไข้เนี่ยลบเล็บนะคะ ลบสีทาเล็บ แล้วก็เอาอุปกรณ์สวยๆนะคะ ที่ติดเล็บออกก่อนที่จะมีการให้ยาระงับความรู้สึกนะคะ หรือในการที่เราจะมอนิเตอร์ทุกการผ่าตัดทุกหัตถการนะคะ เช่น การทำผ่าตัด การผ่าตัดซีสต์นะคะ หรือการดมยาสลบเล็กๆน้อยๆทุกอย่างที่มีการให้ยาระงับความรู้สึกนะคะ แล้วก็จะให้คนไข้เนี่ยมีการลบสีเล็บออกนะคะ เหตุผลสำคัญคือ ก่อนที่ทำการผ่าตัดเนี่ยแพทย์และวิสัญญีแพทย์นะคะ ก็จะมีการใช้เครื่องตรวจวัดระดับออกซิเจนในกระแสเลือดนะคะ เป็นแสงนะคะ ยิงไปที่เล็บนะคะ ก็จะทำให้รู้ค่าของออกซิเจนในกระแสเลือดของคนไข้ได้นะคะ หากถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมีการทาสีเล็บมานะคะ ยิ่งหลังๆเนี่ยมันจะเป็นเล็บเจลนะคะ หรือมีอุปกรณ์ความงามที่ติดอยู่บนตัวเล็บนะคะ ตรงนี้ก็คือเอาออกค่อนข้างยากนะคะทำให้มีการตรวจจับค่าออกซิเจนในกระแสเลือดเนี่ยที่ผิดพลาดได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ จึงมีการแนะนำให้คนไข้ลบสีเล็บออกก่อนนะคะ ค่ะก็หวังว่าส่วนนี้นะคะ คนไข้ก็จะเข้าใจนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะคำแนะนำก่อนที่จะผ่าตัดนะคะสำหรับวันนี้แอริสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ